วันนี้ขอเสนอเมนูน้ำพริกอ่อง ปกติเวลาเรากลับบ้านไปหาแม่ เราก็จะซื้อกินประจำเลยที่ร้านครัวลุงเชย แต่ที่เนี้ยไม่ได้กลับ ก็เลยสั่งน้ำพริกมาทำเองเลยจ้ะ นี่เป็นน้ำพริกของน้องก๊อฟนะคะ สั่งมาจาก TikTok ค่ะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะ วิธีการทำคือมีแค่ไม่กี่ขั้นตอนเอง เราแค่ใส่น้ำมันลงไปใช่ปะ แล้วก็ใส่น้ำพริกแกงของเขาลงไปผัดกับน้ำมัน แล้วก็ใส่เนื้อสัตว์ลงไปค่ะ เราใช้เป็นเนื้อหมูนะคะ หมูสับใส่ลงไป รสชาติอะจะบอกว่าน้ำพริกเครื่องพริกแกงเขาอะคือเข้มข้นมากทุกคนแบบ โอ้แบบไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วอะจริงๆก็คือแค่เอาน้ำมันผัดกับพริกผัดกับหมูสับใช่ปะ พอผัดจนหมูสุกเราก็จะใส่มะเขือเทศลงไป มะเขือเทศอะเราไม่มีมะเขือเทศแบบลูกเล็กๆแบบของเขาอะเราก็เลยใช้มะเขือ เทศ ตามที่เราหาได้ นั่นแหละค่ะ แล้วก็หั่นๆใส่ลงไปค่ะ แค่นั้นเองแล้วก็เติมน้ำนิดหน่อยจบ ส่วนเรื่องสูตรการใส่น้ำพริกใส่หมูหรือว่าใส่น้ำเนี่ยไม่มีสูตรตายตัวนะคะ เอาที่รสชาติที่เราชอบเลย ถ้าเกิดชอบแบบรสชาติจัดจ้านก็ใส่พริกแกงเยอะหน่อย แต่ว่าถ้าไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อยๆ แค่นั้นเองค่ะ เอาที่ถูกใจเรานะคะ เมื่อได้รสชาติที่เราต้องการก็จัดเสิร์ฟได้เลยเจ้า ถ้วยน่ารักมาก อันนี้ F มาจาก TikTok เหมือนกัน น่ากินไหม แล้วก็โรยต้นหอมผักชี กินกับผักสดๆ
ทานข้าวกันค่ะ น้ำพริกอ่อง ทำง่ายมากๆเลย น้ำพริกเขานะ เข้มข้นสุดๆ จะทานกับข้าวสวยร้อนๆ หรือกับข้าวเหนียวก็ได้ เดี๋ยวมาทานกับข้าวสวยก่อนละกัน น่ากินมากอ่ะ เดี๋ยวต้องกินแหนมกับผักนะ แตงกวาค่ะ อร่อย ทานกับข้าวเหนียวบ้างนะคะ เราจะห่อแบบเป็นเมี่ยงเหมือนเมี่ยงน้ำพริกอ่อง นี่ ดูสิ หอม อร่อย ตูดไก่เจ้านี้ก็เด็ด ตูดไก่ดารินตำแซ่บ ตูดใหญ่มาก <laughs> น้ำพริกอ่องค่ะ มะเขือ